อ้าว แมงอีหยังบุ เบิ่งเด้อครับเด้อ ตัวเลขว่านั่น นั่งกินข้าวอยู่ดี มันบินมาให้โชคให้ลาภ เลข 7 บ่ครับท่านผู้ชม 07 บ่ครับท่านผู้ชม บินมาตัวใส่ต่อหน้าพ่อทองแหล่คนเดิม กำลังนั่งเขียนกินข้าวไปนำ เขียนเลขไปนำครับ อันนี้บินมาใส่ต่อหน้าพ่อทองแหล่ ท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อันนั้นก็เกิดขึ้นได้ครับ สิบินมาให้โชคให้ลาภ บ่จักว่าเขาเอิ้นตัวหยังนี่ท่านผู้ชม เขาเอิ้นตัวหยังครับ อย่าลืมครับ วันที่ 17 มกราคม 2566 อะไรก็เกิดขึ้นได้เด้อครับเด้อ ท่านผู้ชมเห็นหยังบ่ เรียกว่า แต่ว่า 7 นี่ครับ 7 นี่ชัดนะครับเด้อ 7 กับตัวหยังครับ คือตัวยอยักษ์ คือสระอู ศูนย์บ่ อ้าว 07 ติ อ่ะ ได้เกิดขึ้นได้นะครับเด้อ 07 ท่านผู้ชม นั่งอยู่ซื่อบินมาให้โชคให้ลาภครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ พ่อทองแหล่
80 ตัวพอ ข้างพี่ 12 นี่พอนี่
คือจังหวะนี่แหละ
พลาดตัว
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมึง
เนี่ย ลาภ เพิ่นมาให้ลาภ
ครับเด้อ เด้อครับเด้อ ท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น อะไรเกิดขึ้นได้นะครับนี่ คือเลข 0323 ท่านผู้ชม ก็เด้อด้านนี้ ปีกด้านนี้นี่ อันนี้อยู่ปีกเด้อครับ นี่ อันนี้อยู่ปีกด้านนี้ โอ้ ปีกสองด้านนี่สัญลักษณ์คือกันบ่ครับท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวหยังกะให้เบิ่งเป็นแนวทาง ความเชื่อส่วนบุคคล 803 บ่ อ่ะ ท่านผู้ชม เห็นจังใดก็คือจังซั่นเนาะครับเนาะ นี่ละมาให้โชคให้ลาภ เนี่ย อันนี้ปีกข้างซ้ายของท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ ปีกข้างซ้ายของท่านผู้ชม นี่พ่อทองแหล่ถือว่าได้นี่ดอก อ่ะ เอาไหม ปีกข้างซ้ายของท่านผู้ชม นี่ครับ เบิ่งครับ 03 บ่ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังเท่านั้น แต่ว่าตัวหยังดอกผมบ่ฮู้จักนี่ แต่ว่าเขาเอิ้นตัวหยังนะครับเนาะ อันนี้คือปีกข้างซ้ายท่านผู้ชม อันนี้ปีกข้างขวาท่านผู้ชมนี่ นี่คือปีกข้างขวา อ่ะ เอาตัวนี้ละ พอ มาที่นี่มันพลิกตัวไหนฮู้จักบ่ นี่ มีลาบพร้อม นี่ละ มาอยู่ใกล้ๆกับถ้วยลาบพร้อม ท่านผู้ชม อ่ะ เอาส่ำนี้ละ ได้เกิดขึ้นได้ครับ นี่ อยู่กับถ้วยลาบพร้อม อ่ะ พอ เดี๋ยวเบิ่งว่าเป็นแนวทางเนาะ วันที่ 17 มกราคม 2566 ท่านผู้ชม เอาตัวนี้ละ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี แต่ว่าตัวอีหยังบุ มันบินมาให้โชคให้ลาภ อยู่กับถ้วยลาบ พ่อทองแหล่กำลังกินข้าวอยู่ ไป จบข่าวบัดนี้ โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ